อนุตตารังอภิสัมโพธิมสัมโพชิต,ตาวาตทาคาตปาธมังยังอเทเสสิธรรมาจาักกังอนุ Satsang with จัตุส,วสาวรียาสัจโสวิสุทธังญาาทัตสนันเทสิตังธรรมราชนาะสัมมาสัมโพธิกิตตานัง นามินาวิสุตงสุตังธรรมจักกะปวันตานังเวยาการปาเทนะสังขีตังตัมพานามาส me สุตังเอกังสมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนีเมกะทาเยตาตระโคพระเขาวาปันะวคีเยพิคูอามันเตศิเทเวเมพิขเวอันตาปะพชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกามสุกามสุ คนลิกานโยโคหิโนคามโมปุตุันิโคอนาริโยอนาทัสฮิตโยจายังอาตะกิมามทานุโยโคทุโข อนาริโยอนาทสาันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโออันเตอนุปคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามโพธาจะคุกรณียานกรณีอุปสมายาพิญญาญาสามโพธายานิพานายาสังวาตติกตธรรมาจะสาภิ ขเวมาจิมาปฏิปัาตถาคาเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปัสส a ย y าภินยานิพพานายัสฟาตติอัยเมวะริโยอาทังคิโกมาโคเซยัทิทางสัมมาทิทิสัมมาสังกัปโ ตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสพิคะเวมาจิมาปฏิปทาตถาคตีนะภิมพุท้าจากขุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสัม โคทายเนานายสังวาตติทังโคปะนภิขเวทุขงอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะปิทุขาโสกปริเทวะทุขโทมนาสุปยาสาปิทุขาปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิเวียประโยช โคโทุโคยำปีชังนรพติตามปดทุขังสังขิตเตยนปัญจุปาทานาคันธาทุขาอีทังโคปนปิขเวทุขสมุทัยโยอริยสัจจยาัาตันหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตรราพินันทินีเสยยธิ อีทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนภีกขเวทุคนิโรธโทอริยสัจจโยตัสายวตันหยายาสีสวิราคนิโรธโทจารโคปตินีสะโคโมติอาณาลโยอีทางโคปนภีกขเวทุคนิโรธทคามินี ปฏิปัาอริยสัจอายเมีวะอริโยอาทังคิโคมาโคเสยยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสามกบปูสัมมาวาจาสัมมากัมมัตสัมมาอาชิวุสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิทางทุกขังอริยสัจ ติเมีพิขเวปุพิอนโนสุเตสุธรรมมสุจากขุงอุทธปาทิญาณุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทางทุคังอริยศาสตร์จังปารินเยยยันติเมีพิขเวปุพิอนโนสุเตสุธรรมมสุจ จโค้งอุทธปาธิญาณังอุทธปาธิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิีทางทุขังอริยสัจปริญญาตันติเมฆเขเวกูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากค้งอุทปาธิญาณังอุทธปาธิปัญญาอุทปาธิ วิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิทังโคขัสมุทัยโยอริยสัจจันติเมพีเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุขัสสมุท ทโยอริยสัจจงปหาตาพันติเมียพิขเวปูเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคอุทัปปาทิยานังอุทัปปาธิปัญญาอุทปปาธิเวชาอุทัปปาธิอาโลโกอุทัปปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจงปหินันติเมียพิขเว ปูพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาิทิญาณังอุทปาิทิปัญญาอุทปาิทิเวชาอุทปาิทิอาโลโกอุทปาิทิอิทังทุขนิโรธทอริยสัจจันติเมพีขเวปูพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาิทิยานังอุทปา ทิปัญญาอุธธทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุขนิโรธุอริยสัจสาชิกาตาพันติเมีพีคเวงภูเพอานนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาธิญาณอุทธปาธิปัญญาอุทธ,ทธาทาทปญญาธิวิชาอุทธปาธิอาโล โกอุทธปาทิตังโคปาณิทังทุคขนิโรโทอริยสัจจัาจิกตันติเมียเพีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาทิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาทิทังทุคขนิโรธคามิเนปฏิปทา ทาริยสัจจติเมเพียขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากโคงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลต อุทธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธทฆามิเนปฏิปทาอริยสัจพาเวตาพันติเมียเพียขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุ คานิโรทคามิเนปฏิปทาอริยสัจจวิตติเมพีฆเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาว่ากี่วันจะเมพีฆเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวตังทวาทสากาลังยถาภูตังยานธาสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพระมเกสสมณพระมณิยาปัญยาสเทวมโนสายานโนตรังสัมมาสัมโพทิงอภิ สามภูทโธปัญญาสิงยโตจะโคเมพิกขเวอิเมสุจะตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวารสาการังยถาภูตังยานัสาสานุวิสุทธังอโหสิอัถหังพีฆเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพรามเกสัสมณพรหมนิย ปจชายสสเทวมโนสายะโนตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพทโธปัญญาสิงยานันจะปะนเมธาสนังอุทธปาทิอกูปาเมวิโมติอยมันติมาชาตินาทิธาเนปุณาภาโวติอิทธมะโวจับพระเขาวาตามนาปันจะวาคียาพีขัวพระเข วาตัวาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะพนาเวยยกรณาสมิงพันยมาเนอายญาสมตโกนทันญาสวิราชังวีตมะลังธรรมจากคุงอุทปาทิยังกินจิตสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะพะขาวตาธรรมจากเกุูมา เทวาสัตมโนสาเวสุเีตัมพระขาวตาภารานสียังอิสิปตเนเมีคาาเยอโนตรังธรรมจากกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพระมเนนาวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวากนจิวาโลกสมินติภุมมา เทวานังสะทังสุตตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสะทังสุตตวาตาวติงสาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสาทังสุตตวายามาเทวา สาธมโนสาเวสุญญามานางเทวานังสาธังสุตตวะตุสิตาเทวสาธมโนสาเวสุมตุสิตานังเทวานังสาธังสุตตวานิมมานรติเทวสาธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสาธังสุตตวานิมมินวรตว วาเตีเทวาสัตธรรมโนสวสุงปรนิมมิตรวสวัสีนังเทวานังสัตังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัตธรรมโนสวสุงพรหมปริสัตชาเทวาสัตธรรมโนสวสุงพรหมปริสัตชานังเทวานังสัตังสุตวาพรัมมปโรหิตา เทวาสัทมนสาเบทรงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทังสุตวามหาพระมเทวาสัทมนสาเบทรงมหาพระมานังเทวานังสัทังสุตววปาิตาพาเทวาสัทมนสาเบทรงปริตาพานังเทวานังสัทังสุตวา อปมาณาพาเทวาสัทมโนสาเวสุงอปมาณาพานังเทวนังสัทังสุตตวาอาภัสราเทวาสัทมนสาเวสุงอาภัสรานังเทวนังสัทังสุตตวาปริตสุภาเทวาสัทมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทวนังสัทังสุ สตวะอปปมานสุภาเทวาสาทัมโนสาเวสุงอปปมานสุภานางเทวานังสาทังสุตตวะสุภกินนาหกาเทวาสาทัมโนสาเวสุงสุภกินนาหกานางเทวานังสาทังสุตตวะเวหภราเทวาสาทมโนสาเวสุงเวหภรานางเทวานัง สัทังสุตตวาอวิหาเทวาสัทมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัททังสุตตวาอัตปาเทวาสัทมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัททังสุตตวาสุทัสสาเทวาสัทมโนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัททังสุตตวาสุทัสสี เทวาสัต์ธรรมโนสาเวสุงสุทธสีนังเทวานังสาททังสุตตะวะอกกมิทกาเทวาสัต์ธรรมโนสาเวสุงเอตัมภะขวตาภารานสีย anyway ังอิสิปตเนเมกทาเยอนุตรังธรรมจากกังปวาตติตังอปติวาตติยังสมเนนวาพระมเนนวาเท เวนะวามาเรนะวาพรมมุนาวาเกนะจิวาโลกสัมิติอิติหเตนะะเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพระโมโลกาสะโทอาภูคาจิอาญจะทัสสะหาสีโลกธาตุสางกรมปิสามกัมปิสามกเวทิอาปามโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปา ตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะเขาวาอุทานังอุทาเนีสิัญญาสิวัตโพโกนณทันโยัญญาสิวัตโพโกนณทันโยติอิติหิทังอาญาสัมโตโกนณทันยาสัญญากนณทันโยตเววนามังอะโหสีตี